เออผักบัวผักหัวหัวผักบัวไผชื่อมาให้สแตล หัวผักบัวนี่
แม่บุญ
แม่บุญ อืมคักว่ะ เปิดภาพมากันเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางเฮือน สาวแต๋ว อยู่ข้างกำแพงอันสวยๆงามๆของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย อ่ะก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวไลพาลุยคือเก่าพี่น้องเลย เนี่ยมาพบมาพ้อกับบ่าวไลมื้อนี้ก็อยู่ทางบ้านสาวแต๋ว คือเก่าพี่น้องเลย เปิดภาพมากับประตู ขายที่เรา แบกเชามาแต่หน้าพวกพี่น้องเลย แบกลักหัวมาแล้วสิพัง ข้างทาง พังทางเราฮะพี่น้องเลย อ่าเฮ้ย อารมณ์ดีอยู่บ่มื้อนี้ สบายดีเด้อทางประตู
ดีไปช้างสบายดี
เลย
ให้ไปเช่าให้นี่
อาสิเช้าให้ติ
มันเฮ็ดเวียกแต่เช้าคนแล้ว
โอ้ทางสแตลเพิ่นก็อดพักอยู่พี่น้องมื้อนี้ว่าได้ได้ ผุยมาให้เพิ่นพี่น้องผุยขี้งัวพี่น้องเอาไว้ให้เพิ่นใส่ผัก ผุยบ่ผุยนำบ่ใส่ก็ได้ใส่ขี้งัวนี่ก็งามแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปให้เพิ่นก่อน
ธรรมดา
นะ
พวกขี้ควายขี้งัว
แม่น มันจัง
จะได้งาม
มันจังงามดีพี่น้องเอ้ย สแตล อ้าวนี่ใส่บ่นี่ <coughs> ฮึบ
โอ้
แห้งคักวันยัง สบายดีเด้อ
เอ้ยสบายด
หน่
ี
อย
ใส่เลย
ใส่เลยบ่ ใส่เลยก็ใส่ ผุยพุ่นขี้งัวพี่น้องเอ้ย โอ้ผักเพิ่นกะ ขึ้นนะ ผักบัว
เป็นกระตกดองเรื่องยา
ผักหอม สวยงาม ไผไผชื่อมาให้นี่นะ
เอ่ออ่า เอายาว
มายาว ชื่อมาไว้เฮ็ดหยัง
ฉีดหมด
ฉีดมด อ๋อใช้ใช้น้ำยาบ่
อืม
เจ้าใช้หยัง
น้ำชิชูกับ
น้ำส้มสายชู
แล้วก็
กับ
สไลด์
ชันไดอ๋อ
หมด
ถึกแต่น้ำส้มมันก็แสบพอถ่ายแล้วเนาะ <laughs> ยังมีชันไดอีก ใช่ใช่
เสียผักกันเนาะ
แล้วแต่ ฝุ่นขี้
ใส่ผักกัน
ฝุ่นขี้งัวพี่น้องเอ้ยแห้งคักเลย
นี่คักคักคัก
ขี้ไก่ก็มีได้สแตว
อืม
คอยหัก <laughs> แค้นข้าวเอามันอยู่
ให้
<laughs> มันอยู่ในคอกพูบ่มีดอกไห้นะ
บ่มีบ่
แม่น
ไก่ก็งามอันนี้ก็งาม
แม่น
งามจ้ะ
เด้งพี่น้องเลย เด้ง <laughs> เด้งไว้ กินขึ้นเฮือนใหม่
ยันวัดก่อน
<laughs>
ยันวัดก่อน
เออผักบัวผักหัวหัวผักบัวไผชื่อมาให้สแตว หัวผักบัวนี่
แม่บุญ
แม่บุญ อือคักว่ะ คอยหาชื่อในตลาดดงเห็นนี่บ่มี ว่าสิเอามาปลูกไว้อยู่นา
ออกไว้
เนาะ ออกไว้เลยพี่น้องเอ้ย อากาศก็หนาวๆมื้อนี้ <coughs> เมียก็เป็นไข้เลย สิได้พาเมียไปหาหมออยู่เนี่ย <laughs> ไข่แตกแล้วเมียก็นี่นะ ทุบบ่
ได้เลย
ได้บ่มันมุนอยู่เนาะ
อืม
ได้อยู่ละ
มันอยู่
มันสิบ่ทมบ่ผัก <laughs> มันบ่มันบ่คือว่าแล้วเฮาแล้วเฮาก็รดน้ำลงเนาะ อืม ไม่ใจได้ก็รดน้ำลงพี่น้อง บ่พอใช่เนาะ
พออยู่
พอบ่ บ่พอเอาไว้ไว้มื้ออื่นยังหลายอยู่ อืมเราต้องใช้บ่อย่างนี้ <coughs> ดำกรึบัดนี้พี่น้องเอ้ย
งาม
<laughs> จังสิงาม หากมันทีเพิ่นเนาะเขาว่าเนาะ อันนี้ผักหยังอันนี้ โอ้ยมันบ่ได้เป็นผักจัก
ไม่พัก
ดอกเหล่าเรื่อง สแตลเว้ย
ดอกดอกตัวนี้
ฮะ
ดอกใหม่ตัวนี้ แล้วก็ ผักผักแหย่บ่
ผักกะแยะบ่ได้เกิดจังนี้
ซี ใบหน่อย
<coughs> กันสิแม่นก็แม่นตัวนี้ผักขะแยะพี่น้อย
ๆใบหน่อย
อืม มันบ่แม่นผักขะแยะ
ซี
ผักชี <laughs> ผักชีกับดอกเหล่าเรื่องพี่น้องตัวนี้กับผักหอมบ่
แม่น
ผักหอมกับผัก ไอ้ผักหยังวะ
แถว
ผักแพรวพี่น้อง <coughs> มีเกือบครบวัตถุอย่างพี่น้องเลย เพิ่นย่อโรงเรียนนะบัดนี้เนาะสแตล โอ้เบิ่งนี่เขากัน เป็นจังได๋ย่อได้อีบ่เนาะ
เอาเบิ่ง
โอ้ได้แล้วสเตลมีแต่ว่าเอาผ้าตัดนี่ออก <laughs> คักแล้วคักแล้วพี่น้องเลยนี่ ผ้าตัดออกบัดนี้ เบาอยู่กับบ่ได้นักพี่น้องเลย ก็ก็ก็ หมด พอดี ยังตัวนี้นี่ ใส่ปุ๋ยแล้วก็หด เจ้าหดแล้วบ่เท่านึง
หมดแล้ว
หดใหม่อีกเพราะว่ามันถึ พุ่นมันถึกใบแล้วมันสิตาย มัน หมาดได้เนาะเสียแต่เนาะ
อืม
คันเฮาบ่หด มันเปื่อยพี่น้อง ยังเดือมักพริกแบบนี้มักพริกนี่ต้องใช้ขี้ไก่เอาเนาะสเตีย แม่นบ่
ใจขี้แดด
ขี้ไก่ขี้แวะ บ่มีขี้แวะมีแต่ขี้ไก่
แดดในบ้านมีอยู่
มีอยู่บ่ อยู่ใช้คือว่าเขาขายบ่ได้
เพื่อน ลงซื้อ
คือคือข้อยเห็นขายบ่ได้แบ่ในบ้าน <laughs>
เห็นเขาว่ามีอยู่
เฮือนนั่น เขานี่บ่เขาลุงไอ้นี่นี่บ่
เพื่อนน้องแม่ตนบ่
อ๋อเฮือนเขาอามกบ่
แม่น ที่เพิ่นว่ามี
อืม อ๋อ ฮดฮดบัดนี้ ฮดน้ำพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงจากหันบ่มื้อนี้หรือว่าขึ้นมาได้
บ่ได้ลง
ไม่ได้ลง เพิ่น เพิ่นลงเป็นหน่วยคือเก่าบ่บัดนี้
เออบ่ได้อยากลงก็ลง
หรือว่าไผไผอยากลงก็ลง
อืม
อ๋อ นี่ว่าเห็นใช้เสื้อ แพทย์ตัดคิดว่ามาแต่วัด
แต่ว่า
<laughs> ใจแต่เมื่อวาน
ถามใส่อีก
อ๋อ
อืมหอม
หอมยัง
หอม
หอมผักนี่
อืม
หอมดอกดาวเรืองนี่
อืมผักหน่อยๆ
อ๋อผัก
ชี
ผักชีนี่
เห็ดปน ปนกบ
อืม เนาะแล้วกับลาบกับหยัง
อืม
โอ้อิ่มแล้วบ่เฮ้ย อิ่มแล้วบ่กินข้าวนะ เอาลูก อืม เป็นอะไรต้นมะฮุงเฮา <laughs> ไปจอบอยู่บ่
โคตรเยอะไปก่อน
หดอยู่ติ
โคตรเยอะ
สวยงามสวยงาม นานนี่มีแต่ผักหอมล้วนๆนะเนาะ
หอม
ที่ออกคักกะลีเนาะ
รวมมีดอกดาวเรืองนะ
มีบ่
มีมีอยู่
แม่นดอกดาวเรือง
กาแฟ
มีหลายอยู่ดอกดาวเรืองกะ
ไป ทงทง
สองธงเอาห้อยลงนี่ไปเลย ตัวนี้ตีออกลายเลยพวก <laughs> เอาเป็นย่างเอาปลูกข้างๆหัวไปงามได้สแตล เก็บใบ เด็ด ลงวัดลงมา เต็มแล้วปิดปิดปิดแม่น้ำนะ โอ้ จนล้นพี่น้องเลย <laughs> หากบ่เฮิง จะว่าเพิ่นเอาลง เพิ่นเอาไว้สูงเพิ่นไปจักเนาะ
ยันแม่น
เอาเรือไว้จักเม็ดหนึ่งนี่ แต่ว่าเฮาเอาลงให้คุ้งเลยเฮาเอาลงให้คุ้งเลยเฮาดึงขึ้นมาเดือประมาณ ดึงขึ้นมาประมาณเม็ดหนึ่งนี่ เฮาก็จังไอ้ตัดออกบัดนี้นะเฮาจังฮู้ได้ คันเฮาดึงเฮาปล่อยลงเฮาก็บ่ฮู้คือเก่าว่ามันเดือเท่าไหร่จักเม็ดจักเม็ดนะ เฮาปล่อยลงให้มันคุ้งก่อนแล้วเฮาจึงดึงขึ้นมาใหม่เนาะ ดึงขึ้นมาใหม่แล้วก็จังตัดออกบัดนี้ เบิดได้บ่สะทอที่ว่านั่นอันอันนี้บ่ทอที่ว่าชื่อมาใส่นะ แม่นบ่
เบิดแล้ว
มีอันนี้แต่ว่า
แม่น
ก็เฮาก็มีแต่เอาตัวนี้นะต่อลงกันสิเอาลงอีกกะ แม่นแต่ว่าสะแตว แม่นนะนี่อันเดียวกันพี่น้องกับตัวนี้ มีแต่ว่าเอาตัวนี้ลงลองเบิ่งแล้วก็ปล่อยลงลองเบิ่ง
บ่ได้ซื้อมาคือว่าสิบห่อ
สิบท่อ
ห่อจัง จักก็สิบจักว่าแปด เลยบ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่น
สี่ สี่แปดสามสิบสอง สามสิบสองเมตรเดี๋ยวอันนี้เพิ่นเอาลงจากเมตรใช่
สิบสองเมตรบ่
มันสามสิบปลายพุ่นนี่นะ คันนั้น คันบอดี้ชื่อมา แปดท่อกะ สี่สี่แปดสามสิบสอง คันสิบท่อกะ สี่สิบเมตร บัดนี้เอาลงเบิดเลยบ่ที่ทางบอดี้เพิ่น อัน ชื่อมานะ
เบิดเลย
เบิดเลย เดือเดือเท่านี้บ่ โอ้ สี่แปดสามสิบสอง แสดงว่าบอดี้ชื่อมาแปด ใส่แต่เจ็ด สี่ สี่เจ็ดสับ สาวสาวสาวแปด ลงแต่สาวแปดยับลงอีกสองสองเมตรพุ่นนี่ กันบอดี้ชื่อมาแปดได้ เอายับลงอีก อย่ามาน้ำมันนั่นพอด ฮะ
ที่เขา
กินข้าว หิวข้าวแล้ว
เออมีอยากไร
อืม
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนจักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
ฮอดบ่เจ็ดโมง
ยังแต่ว่า อ่ะกินกิน นะ หากินได้เด้อสแตวเอ้ยย้อนว่า ไปห้องหอห้องเรียนโอ้ยัง ต้นมะฮุง เอาไว้เอายังไว้อยู่นอกก็สบายบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ้อมเบิดละ เพราะว่าทางนี้ก็อ้อมแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่น ตะเชิงเสือใช่แล้วบัดนี้ สบาย ขักปัญญังพี่น้องเอ้ย ดังนี่ดังเดียวใน ดงในบ้านดงบางยางพี่น้องเอ้ย นี่ช่างสแตลเพิ่นกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้วปะ ไผชะชะอันนี้ประตูว่าขึ้นมาชะนี่ โอ้
ก็บ่แล้วจำนะลาเลยตื่นก่อน
โอ้คอยเห็ดไปเดี๋ยวกันแล้ว เลยเลย เลยเลย มาน้ำ ยังบ่ได้มาน้ำบ่มานี่ กินข้าวอยู่ใช่น่ะ กินอยู่ในพวก หิวข้าวแห้งเนาะ
กินข้าวเด้อ
เอาเอาเลยเอาเลย เด้หมักถั่ว
กินบ่
เอาเลยเลย ยังกี่ข้าวไปลงเห็นอยู่ค่อยกัน ทันอยู่วะเนาะ
ทันอยู่ ยังเช้าอยู่
ฮะ
เขาเตรียมเตรียมแปดโมงเหรอ
เก้าเก้าโมงเก้านาทีบ่เพิ่นยอ
อืม ทันอยู่เข้าไปพามา
เผาได้ยัน เอาไปหาหมอได้จักมันสิคิวยาวคิวสั้น พาเมียไปหาหมอกัน
ไปกวดบ้านเขาไปก็ได้
บัดใด อยู่ข้างๆโรงเรียนนี่
บนตลาดเนื้อตลาดนั่น
อ๋อ
บนตู้เอ ที เอ็ม บ่
อ๋อตู้กดเงินนะหม้องธนาคารสีแดงนะ
เนี่ย
ธนาคารการค้า อืม บ่บ่บ่หนาวว่าลมพัดเข้ามานี่
ให้แน่
ใครแน่เนาะ ได้อยู่แล้ว อดเอา <laughs> เดี๋ยวก็ได้อยู่เฮือนใหม่แหละ เนาะ ใครสิคิดสิพันว่าสิได้แน่นี่เนาะสแตวเนาะ
บ่คือจับ
บ่คิดแซ่บ คันสมมุติว่า ตอนว่าตอนว่าเตียงเข้ามากะคิดอยู่ว่าว่าสิได้แน่นี่
อืม
บ่คิดได้เนาะ
บ่คือจับ
คิดว่า คันไล่ก็แบบว่าเฮือนใหม่แบบว่าธรรมดานี่แหละเนาะ
อืม เขาบ่คือจับคิดว่าเพิ่นมาเยี่ยม
บ่บ่คิดซ้ำเนาะแต่ว่าแต่ว่า บ่ได้นี่เห็นว่าเตียงเข้ามานี่ ตอนที่เราสัมภาษณ์เจ้าแรกๆนะโอ้เขาว่า เขาคิดว่าแต่ว่าคันว่าเตียงเข้ามาน่ะคันบ่ได้น้อยก็ได้ใหญ่อยู่แล้วทางสแตวนะเขาว่า
อืม
เขาเว้ากับเมียอยู่ได้อยู่แล้วสแตวนะ แต่ว่าบ่ฮู้สิได้น้อยได้ใหญ่หั้นนะเพราะว่า ทาง ว่าไรนี่ก็ติดตามทางบ่เตียงเบิ่งทางบ่เตียงเพิ่นมาตลอดได้ไปช่วยบ้านนั่นบ้านนี่แล้วก็ เราเข้าไปบ้านใดคันว่านั่นน่ะ ช่วยทางใดนี่เข้าสัมภาษณ์หม้องใดคันแบบว่าบ่มีเฮือนมีชานน่ะ ได้เกือบทุกคนได้สแตว
อืม
คันว่า ทางทีมงาน เขาฮะ เขาบ่เตียงอิหยังเข้าไปแล้วแม่น บ่น้อยก็ใหญ่แล้วเฮือนหักแต่แต่ละหลังเฮือนนี่ โอ้ เกือบว่าซ้ำนี่ทุกคน
อืม
จะติดตามมานะ แต่ว่าก่อกำแพงนี่เจ้าและคนแรกสแตลเว้ย เจ้า
ในกระตูบนี่ก็เป็นคนแรก
เนาะ
แม่น
แม่นได้ดีได้สแตล
เป็นคนแรกในกระตูบ
แต่ว่า แม่น ทั้งกระตูบกระตูบนี่ก็บ่แม่นน้อยๆเลย เบิดระดับ โอ้บ่แม่น สามสี่ล้านพุ่นบ่นี่ก็ คันบ่กลัวเนาะ
แม่นกว่า
หลายล้านเติบได้กระตูบนี่กับพี่น้องเลย เพราะว่าสังกะสีนี่มัน ผู้ จักท้อนจ้ะวะผู้ <laughs> สามสามอันนี้ อันนี้สอง สอง สองท่อนต่อกันขึ้นพี่น้องเดี๋ยวผมลงมานี่อีก โอ้ หลายเติบพี่น้องเลย แล้วก็ไม้ยังโอ้หลายอย่าง เบิดหลายเยอะเนาะเชเตียว
ไม่
เตียงนั่งอีกนี่พี่น้องเลย จะเปลี่ยนชื่อใหม่เด้อลูกเด้อลูกจัน เท่าเท่าชื่อเท่านำโชคเด้อวันนี้เด้อ <laughs> เท่าน้ำเท่านำโชค อ้าวดีได้เนาะสเตล อ่ะให้ทั้งสเตลเพิ่นกินข้าวกันเด้อสเตลเด้อวันนี้เด้อ
โดย
หน่อย อ่ะอะไรจะได้ขอจบคลิปไปเพียงชำนี้กันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจทั้งช่องบ่าวไลเนาะ สำหรับคลิปนี้กับบ่าวไลที่ได้ขอตัว จบคลิปก่อนพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องบ่าวไลเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี